เฮ้ยอยากเล่นไอเกมเนี่ยพี่เตอะไร magic magic นะเมื่อกี้
Black Magic
อ๋อ Black Magic
เล่นได้ปะ
เล่นได้ใครรู้แล้วบ้างอ่ะ
รู้เอางี้ใครรู้บ้างใครรู้บ้าง
ผมรู้จริงหรือรู้ปลอม
รู้จริง
รู้จริง
เหมือนจะรู้
อ่ะงั้นทดสอบสิว่าณนนท์รู้จริงหรือเปล่า
มา
ได้
งั้นณนนท์ปิดตาใครยังไม่รู้อันนี้ไม่รู้ใช่ปะอ่ะเลือกของมาอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวณนนท์จะ
ไอโตนี่ก็ได้ง่าย
เฮ้ยนนท์มือสนิทดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรกันล่ะพวกมึงเนี่ย
โอเคเลือกกันนะเลือกกันนะสิ่งที่ เจเจพูดถึงเนี่ยใช่แมลงเต่าทองแสนน่ารักตัวนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ไข่เจียวที่ไม่ไหม้ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่เสื้อตัวนี้หรือเปล่า
ใช่
เอ้า
ไม่ได้บอกนะเพราะมันคือ magic
พี่เต้
อยากทายบ้างอ่ะ
อมรู้ใช่ปะ
เดี๋ยวลองทายดูดิ
เดี๋ยวกูเล่นให้โอเค
ลืมตา
ใครเป็นคนเลือกนะ
ไอเด็กเลือก
โอเค
ใช่อันนี้
ไอเด็กมันรู้อ่ะ
ชอบคนไม่รู้อยากทายอ่ะ
ใช่อันนี้หรือเปล่านะ
ฮะ
ใช่อันนี้จานนี้หรือเปล่านะ
ใครเดี๋ยวใครเป็นคนเลือกนะไม่ใช่
มึงต้องฟังกูสิ
สำลัก
มึงต้องฟังกูสิ
มันเล่นไม่เป็น
มันเล่นไม่เป็นมันเล่นไม่เป็นกูเล่น
งั้นให้เนี่ยแหละ
เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้คนเล่นเป็นเลือกเลยเวทมนต์เลยเสื่อม
มนเสื่อมไปเลย
อ๋อ
อ่ะเอาอะไร
ไอเด็ก
โอเค
กูขอไข่เจียวหน่อย
เอ้ย
ครับ
อ่ะพี่รู้ละ
โอเค
เอามันขอไข่
เดี๋ยวผมจะใช้พลังเวทมนต์ดำทั้งหมดที่ผมมี
โอเคสิ่งที่เอเจพูด
อร่อยปะไข่เจียวอร่อย
ใช่สร้อยสี turquoise นี่ของพี่หรือเปล่า
ยังไม่ใช่
ใช่กำไลแสนสวยที่พี่มาฝากเจเจหรือเปล่า
เสื่อมเฮามา
ก็ยังไม่ใช่
ใช่หัวหอมในหมี่โคราชนี่หรือเปล่า
ต้นหอม
ต้นหอม
ที่เข้าไปในป่าพี่เตแล้วนะไม่ใช่เลย
ใช่ไรหนวดของณนนท์หรือเปล่า
ยังไม่ใช่
ใช่แก้วนี่หรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะผมขอถามมั่ง หลับตาหลับตาหลับหลับหลับ
กูมาฆ่าเหรอ
นี่แหละผู้ที่แบบคนที่ไม่ศรัทธาใน magic จะเล่นไม่ได้อย่าทำอย่าฝืนโดนโกงลงโทษอย่าถ้าไม่ศรัทธาอย่าทำ
จริงๆเดี๋ยวโดนลงโทษจริงนะ
ฮะ
มันเป็นมนต์ดำ
ไม่กลัว
มันขลังเว้ย
ไม่กลัว
มันขลังจริง
ไม่กลัวครับกูก็ปลดล็อกผมปลดล็อกแล้วครับผมไม่กลัวครับ
มันหัวร้อนเลย
ทำไมครับผมไม่กลัวครับ
ปุ๊บปิ๊ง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 
กุ๊กกิ๊ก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 
อ๋อนี่ไม่รู้กูเก่ง
ไม่นี่ไม่รู้รู้ป่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกี่กิ้ง
สอง
ให้มันไม่ไต้มันตอบดิมึงจะอ่านทำไมเรา
ไม่คือเราจะถามกุ้งกิ้งแล้วถามว่ามีกระดิ่งกี่ลูก ลองดู อ่ะนะกุ้งกิ้ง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 กิ้งอ่ะกี่ลูก
ตอบ
ฟอสรู้ปะ
ไม่รู้
เป็นบุ๊กจะรู้เลยอ่ะ
ตอบลองตอบ
ถูกต้องนี่คือคนที่นับเก่งคนที่ตั้งใจฟังพี่พูดจะนับเก่งแล้วจะตอบได้
ขอลองมั้ง
มันจะมีเสียงที่ต่างกัน
ลองดู
กุ้งกิ้ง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 มีกี่ลูก
สี่
สี่
มึงขัดกูทำไมกูถามกู
เนี่ยคือต้อง concentrate เนี่ยเขาตั้งใจฟังเขาถึงต้องค่อยๆนับ
ใช่
กุ้งกิ้ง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 
ตอบศูนย์อันนี้ไม่มีเลยกระดิ่งเลย
ไม่มี
ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ทำไมถึงไม่มี
ไม่มี
ก็มันไม่มี
ก็ไม่มีไง
แล้วกุ้งกิ้งคืออะไร
กุ้งกิ้ง
เฮ้ยใจเย็นนะเช่าดิได้ไหมอ่ะงานไม่ทันเลย
อยากถามว่ามีกระดิ่งกี่อัน
8
8
เหมือนพี่จะได้8เหมือนกัน
เฮ้ย
8ลูก
กุ้งกิ้ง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 
มีกี่อันพี่
3 4 4 4 4
อ้าวแล้วทำไมเล่นไม่เป็นแล้วกูมีอ่ะ
ไม่ได้มีอะไรเลย แต่นี่เขามีโคมีองค์ไง
มีองค์
อะไรผมลองเลย
เอเจก็มีองค์ได้เดี๋ยวลองหาดูอ่ะอันนี้ทุกคนเพื่อให้รู้สึกว่าเราไม่ได้เตรียมกันเดี๋ยวหยิบไทยที่รู้เนี่ยชูนิ้วขึ้นมาพร้อมกันเลยนะ
ได้
กุ้งกิ้ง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 
พร้อมกันนะพร้อมกันนะพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
ศูนย์
ถ้าเป็นศูนย์
ก็มันไม่มีกระดิ่งไง
ผมบ้างผมไม่เคยเล่นนะผมเล่นไม่เป็นนะไม่มีใครอธิบายผมนะ
อ่ะ
กุ้งกิ้ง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 
อ่ะพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม
ขอรอบหนึ่งอ่ะกุ้งกิ้ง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 
อ่ะหนึ่งสองสาม
สามคนนะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกี่อัน
หนึ่งสองสาม
เอ้าทำไมนับถูกอ่ะแต่นี่ไม่เคยเล่น
นี่รู้แล้วเหรอ
มีองค์มีองค์มีองค์
มีองค์
มีองค์มีองค์
มีองค์คืออะไรวะ
ไม่มึงได้ยินเสียงใช่ไหม
เริ่มมา
ไม่เข้าใจ
มันจะเป็นเสียงในหู
มันจะเป็นเสียงที่แบบว่าแบบมันจะอยู่ในจิตเราเว้ยมันจะอยู่ในจิตเราเลย
นะนนท์มึงเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีทั้งหมดกี่อันพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
องค์ไม่จริงอันนี้
อันนี้
องค์มา
รู้แล้วรู้แล้วพี่เต้
รู้ไหมรู้ไหม
เดี๋ยวลองดู
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอ้ยปืนกลก็มา
30แล้วนะเรา
มีทั้งหมดกี่ลูก
มา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมีองค์แล้ว
มีองค์แล้ว